สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดของป่าบ้านหัวถนน ตำบลหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ริมถนน24เลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นถนน24นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชม สินค้าของป่านะครับ นี่เขาบอกว่ามีหนูนาเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ มีหนูนาแล้วก็มี หอยนาพร้อมนะครับแล้วก็มีเห็ดนะครับ พี่น้องครับ โอ้น่าสนใจครับพี่น้องครับ บักพีพวนก็มีนะครับ พี่น้องครับ โอ้มีอาหารปลาทุกชนิดเลยเนาะครับเนาะ ร้านยายยังครับเนี่ย ยายนองบ่ ร้านยายนองนะครับ พี่น้องครับ โอ้บักพีพวนมันก็มี น่าสนใจครับพี่น้องใส่กรอกแล้วก็มัมหมูเนื้อนะครับ พี่น้องครับ โอ้พี่น้อง น่าสนใจครับพี่น้องครับเป็นตาแสบครับ นี่ครับมัมนี่มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะพี่น้องเลย โอ้เป็นตลาดของปลาที่น่าสนใจครับพี่น้องครับ ปลานี่ก็ปูดองนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ปลา สมนะครับ นี่มัมนี่เป็นตะกินนะครับ เป็นตะแสบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างชม โอ้เห็ดนี่ขายจังไดครับเนี่ย
เฮ็ดราคาที่ถุง 250 บาท 100ครับ
นี่ นี่บ่ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนเนี่ย
250ครับ
150
200ครับ
โอ้250เห็ดปวกเนี่ย
เฮ็ดกล่องละ200ครับ
อ๋อนี่200โอ้เห็ดปวกดอกจุ่มๆเลยเนาะดอกตูมเลยเนาะ โอ้เขาท่าครับเห็ดโคนเห็ดปวกนะครับ พี่น้องครับ น่าสนใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ เบิ่งหม่ำครับพี่น้องครับเป็นตะกินครับ โอ้สดสด โอ้ตลาดของปลาบ้านถนนหักนะครับ พี่น้องครับ น่าสนใจครับ เบิ่งนี่ใส่กรอกเป็นพี่น้องครับสดๆเลยมัม ขายจังไดครับมัมเนี่ย
หม่ำอันละ50ใส่กรอกพวงละ100จ้า
โอ้ เป็นพ่วงนี่บ่ครับพ่วงละ100อ๋อนี่พ่วงหนึ่งยังสี่นี่บ่ครับอันนี้มัมบ่ครับเนี่ย
อันนั้นเป็นไส้กรอกเนื้อ
โอ้ใส่กรอกเนื้อบ่ตัวใดมัมนี่บ่มัมเนี่ย
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นหม่ำ
ตัวนี้บ่มัมเนื้อบ่ตัวนี้ เนื้อนี่ขายจังไดมัมเนี่ย
ห่อละ50 บาท
โอ้นี่บ่อันนึงนี่บ่50 บาทโอ้ เขาไปเฮ็ดจังไดกินครับหม่ำไปทอดบ่
เอาไปย่างอะค่ะ
โอ้ไปย่างมันก็สิหอมแม่นบ่
กินกับพริก
โอ้ครับครับ โอ้พี่น้องครับเห็ดสดๆเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด อยู่ริมถนน24เด้อครับพี่น้องครับ นี่หนูนาก็มีเพิ่นว่าหนูนาสดๆเลย ริมถนน24อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เบิ่งพี่น้องครับเป็นตาแสบครับพี่น้องครับโอ้ นี่ครับหม่ำครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตลาดที่น่าสนใจครับพี่น้องครับ ตลาด หัวถนนนะครับพี่น้องครับตำบลหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับมันยาวไปทั้งพุ่นแหละครับพี่น้องแต่ว่า คือสิยางบ่ไหวดอกพี่น้องมันยาวแห้งนะครับทั้งพุ่นไปอำเภอหนองกีเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็ไปอำเภอนางรองนะครับพี่น้องครับ เป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆเลยครับพี่น้องครับมีของปลาขายหลายแห้งครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับเด้อตลาด หัวถนนครับพี่น้องครับตลาดของป่าหัวถนน อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องริมถนน24เลยครับตลาด ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ